ออนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นลักษณะที่เป็นปกติเลยสามประการ คือสรรพสิ่งเนี่ยมันมีลักษณะอนิจจังคือเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่านี่นั่นโน่นนั้นหรือไหนๆหรืออะไรๆ ลักษณะเหมือนกันหมดอนิจจังหมดเลย ไม่ว่าจิตไม่ว่ากายไม่ว่าสรรพสิ่งเหมือนกันหมด แล้วก็เป็นลักษณะของทุกข์คือมันทนอยู่ในโดยสภาพตัวมันเองไม่ได้มันต้องเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนตลอด อารมณ์ก็ไม่ตั้งอยู่ได้นานความรู้สึกก็ไม่ตั้งอยู่ได้นานความคิดก็ไม่ตั้งอยู่ได้นานร่างกายสังขารก็ไม่ตั้งอยู่ได้นานเปลี่ยนตลอดอันนี้เรียกว่าลักษณะแห่งทุกข์หมด ลักษณะแห่งทุกข์ลักษณะแห่งความทนยากทั้งหมด และคำว่าอนัตตา คือมันไม่มีความเป็นตัวมันเองจริงๆของสรรพสิ่ง มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา จึงเรียกว่าอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนจริง สามอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่องค์พุทธะตรัสรู้ไว้ให้เลยว่ามันเป็นปกติเลย แต่นั้นมันไม่มีสุขของจริง ที่เราเรียกว่าสุขแล้วเรียกว่าสบายเนี่ยเพราะว่า ทุกข์มันน้อยไปหน่อย ทุกข์มันน้อยไปหน่อยทุกข์ละเอียดไงเราก็เรียกว่าสบาย เรียกว่าสุขสบายแต่จริงมันทุกข์ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะผ่าแล้ว <coughs> จะผ่าคตินิยมแบบโลกโลกแล้วไง ว่าที่ Happy New Year Happy New Year อะไรก็อยู่นั่นน่ะ Happy Birthday Happy Birthday อะไรน่ะ คือมันทุกข์ทั้งนั้น นะ แล้วการที่พระให้พรขอให้มีความสุขมากๆอะไรเนี่ยคือการให้มีความทุกข์ทั้งนั้นเลย แต่เป็นทุกข์ชนิดละเอียด แต่ถ้าให้พรขอให้ไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาในทุกโทษทั้งหลายอันนี้ใช้ได้หลุดพ้นนิพพาน ขอให้ไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาในสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันนี้ใช้ได้เป็นการให้ความหลุดพ้น ทางใจกับทุกคน ใช้ได้ แต่ถ้าลักษณะเนี่ยขอให้มีความสุขไอ้อย่างเนี้ยคือให้ความทุกข์ เป็นความทุกข์ชนิดละเอียด มันเป็นการให้ความหลง เป็นการให้พรก็ให้ความหลง ให้ความหลงเป็นพร
เชื่อว่ามีความสุข
ก็ทุกคนก็ดูสิความสุขของทุกคนมันตั้งอยู่ได้แค่ไหนอ่ะ ใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกสุขอนิจจัง ดังนั้นคำว่าสุขอนิจจังมันก็คือทุกข์นั่นแหละ มันไม่ใช่สุขของจริง ดังนั้นถามว่าเราในส่วนตัวเราจะเอาไหมหลวงพ่ออยู่มาตั้งนานหลวงพ่อยังไม่เคยเห็นความสุขเลย
หลวงพ่อก็ต้องทุกข์กับการจัด ที่วัดเยอะเลย
<laughs> คือไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกนะไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ทุกข์เพราะว่าท่านมีภาระมากท่านมีความรับผิดชอบอะไรมากต่างๆ คือที่บอกว่าท่านไม่เคย เห็นมันมีความสุขเลยคือมันไม่มีความสุขของจริงอ่ะเข้าใจหรือเปล่าทุกอย่างมันทุกข์หมด
By
อนิจจังหมด
how to say
แล้วถ้าจะให้ท่านเห็นว่ามันเป็นความสุขจริงๆมันมีที่ไหนมันไม่มี
there's no real happiness.
แม้แต่อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ที่เรียกว่าอารมณ์ดีอะไรต่างๆมันไม่ใช่อารมณ์สุขจริงๆมันเป็นเพียงแค่ความทุกข์ที่เบี่ยงเบน
Emotions
จากทุกข์มากมาเป็นทุกข์น้อยทุกข์น้อยทุกข์ปานกลางทุกข์ละเอียดทุกข์ปราณีต
Something
แม้แต่สวรรค์ก็ยังเป็นทุกข์
bad.
สวรรค์เนี่ยรู้ไหมอ่ะอารมณ์สวรรค์ก็ยังเป็นอารมณ์ทุกข์ชนิดหนึ่งแต่ว่ามันทุกข์ปราณีตทุกข์ละเอียด แต่เขาก็เรียกว่าสุข
Even in heaven,
แต่จริงๆมันคือ ทุกข์
you might think that, oh,
เพราะว่ามันไม่สามารถจะอยู่ในสภาพนั้นได้ตลอดเวลา มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในอารมณ์ที่เขาเรียกว่าสุขเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นน่ะเรียกว่ามันทนอยู่ไม่ได้
no
โดยสภาพของมันเอง อันนั้นแหละเรียกว่าทุกข์
quality so even whatever
<laughs>
doesn't stay that's the part of God.
ดังนั้นมันก็จะ กันความหลงให้ <coughs> คือทุกอย่างเนี่ยคือไม่ได้ดังใจ ต้องบอกตัวเอง ไม่ได้ดังใจหรอกทุกอย่างเลยคือไม่ได้ดังใจแล้วจบ จบเลยก็เหมือนกับว่าเราจะไม่ต้องไปหลงเลือกเอา ไม่ว่าอย่างหนึ่งอย่างใดสุขหรือทุกข์ก็ไม่ต้องเลือกเอาไง สุขก็ไม่ได้ดังใจทุกข์ไม่ได้ดังใจ สุขก็ไม่ได้ดังใจทุกข์ก็ไม่ได้ดังใจต่อไปก็ไม่ต้องเลือกเอาก็จบเลย ไม่ต้องเลือกเลยนะ สุขก็ไม่ได้ดังใจทุกข์ก็ไม่ได้ดังใจ
Even when
แล้วก็ไม่ต้องเลือกเอาละจบเลย
getting what you want.
จบเลย จบโมหะความหลงเลยไม่หลงสุขไม่หลงทุกข์